ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมากับเครื่องมือหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับมาแปลกนะวันนี้มากับเครื่องชงกาแฟนะของ Blitzwolf นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ บี ดับเบิลยู ซี เอ็ม เอ็ม สอง นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมพอสมควรนะของ Blitzwolf ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อกับลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปผมเนี่ยก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงไปอีก ซึ่งตัวนี้ผมว่าน่าจะเหมาะมากนะสำหรับสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็ลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ผมผมบ้าชงกาแฟกันน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้มาสักพักแล้วนะครับ ถึงจะเอามารีวิวนะ ตัวนี้นะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็ขนาดคุณดูขนาดเขานะครับ คือเล็กมาก อยู่ที่ หนึ่ง ฟุตเท่านั้นเองนะ ความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ฟุตนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะ แล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรเท่านั้นเองนะ ตัวนี้สามารถทำอะไรได้นะครับหนึ่งเลยชงกาแฟนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่เลยหนึ่งช็อตสองช็อตได้นะครับ แล้วก็ ตีฟองนมได้ นี่นี่คือหน้าที่ของเขานะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วสำหรับการชงกาแฟกินเองนะครับ แค่นี้นี่ผมว่าเวอร์ไปด้วยซ้ำนะสำหรับไอ้ตีฟองนมเนี่ยนะ แล้วก็อุปกรณ์นี้ก็แถมมาให้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือมีตัวเครื่องตัวตัวนี้เป็นถาด ตัวถาดนี่ถอดได้นะ เอาไปล้างเอาอะไรได้ ตัวถาดนี้ถอดออกมานะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนลูกลอยนะฮะสมมติว่าเราชงไปแล้วก็น้ำมันก็หยดลงมาอะไรเงี้ย พอมันเต็มปุ๊บไอ้แดงๆเนี่ยนะ มันจะลอยขึ้นมา แล้วมันจะลอยขึ้นมาตรงนี้ นะครับ เราก็จะรู้ว่าโอเค น้ำมันเต็มแล้วเราต้องเอารีบเอาไปเทนะครับ ตัวนี้ก็ตัวฟองนมก็โยกขยับได้เห็นไหมครับแบบนี้จริงๆมันจะร้อนถูกไหม มันก็จะมีดำๆนี้ให้เราหยิบ ด้านข้างนี้นะครับจะเป็นตัวปรับการตีฟอง ตัวนี้จะเป็นจุดนะจากเล็กไปใหญ่ ยิ่งเราบิดมาทางนี้นะครับ ตัวไอ้น้ำมันก็ยิ่งพุ่งมากขึ้นนะครับ นี่แบบนี้ใช้ง่ายนะใช้ง่ายเลย นี่นะครับ ด้านหลังก็ใส่น้ำได้ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งไอตัวน้ำเนี่ยนะครับ คุณสามารถยกออกได้เลยตลอดเวลานะ เนี่ยผมจะยกให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ยกออกได้เลย แล้วก็สามารถเติมได้ตลอดเวลานะตัวนี้ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นวาล์วนะพอตัวนี้มันกดลงไปปุ๊บ มันจะดันวาล์วตัวนี้เออให้น้ำมันไหลเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ใช้งานง่ายดีนะครับ แบบนี้ปุ๊บนะอ่าวิธีการเติมของเขานะครับ ก็คือเปิดฝามานะครับ แบบนี้แล้วคว่ำมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมเติมเข้าไปตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยหลักการเขาแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ สายยาวประมาณสักประมาณเกือบเกือบเมตร เป็นสายแบบที่ใช้บ้านเราได้เลย ก็คือเป็นปลั๊กกลมสองหัวแบบนี้ของที่เขาให้มาอีกนะครับนั่นก็คือตัว อันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ นะไอตัว ใส่กาแฟเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่ง หนึ่งช็อตสองช็อตนะครับ ก็คือตัวบางตัวหนา แล้วก็ตัวตักกาแฟ ตัวตักกาแฟตัวกด นี่มีมาให้ครบเลยนะครับแบบนี้นะคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากซื้อกาแฟผงมานะหรือถ้าคุณมีเครื่องบดอยู่แล้วนะก็สบายก็ใช้กาแฟบดเองก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียบปลั๊กนะพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะมีสัญลักษณ์ power ขึ้นมานะครับทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสหมดนะครับเราสัมผัสกันแบบปุ๊บ อ่าเครื่องจะทำการเปิดทีนี้คุณจะเห็นว่ามันกระพริบเนี่ยกระพริบหมดเลยที่กระพริบนี่หมายความว่ามันยังไม่พร้อมในการใช้งานหมายความว่ามันอาจจะต้องอุ่นคือน้ำเนี่ยมันยังเย็นอยู่ใช่ไหมอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็อาจจะต้องอุ่นน้ำนิดนึงนะครับหรืออุ่นให้ตัวเครื่องทำความร้อนเนี่ยให้มันเริ่มทำความร้อนพอมันหยุดกระพริบปุ๊บนะครับเราก็จะพร้อมสำหรับในการใช้งานได้นะครับโอเคนะครับกาแฟที่ผมมีเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองแบบก็คือเข้มกับเข้มเข้มนะ อันนี้ตั้งเองนะครับเข้มกับเข้มเข้มเอ่อนี่ปางขอนแล้วก็จะมีให้เลือกแบบเข้มเข้มมากอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับที่ผมลองลองชิมลองกินมาสักพักแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเข้มทั้งคู่แล้วก็มันจะไม่เปรี้ยวนะครับเมื่อชงมาแล้วเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มชงนะอันนี้เป็นตัวช็อตเดียวขั้นแรกเราก็ใส่เข้าไปในตัวไอ้ถ้วยนี้ก่อนนะครับผมไม่รู้เรียกว่าอะไรเนี่ยมันจะมีเป็นตุ่มๆอย่างนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่มันตรงร่องแล้วก็บิดนิดนึงนะครับมันก็ไม่มันก็ไม่หกแล้ว ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์มาตลอดนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ ปาดเอาด้านข้างตัวด้ามมันนะปาดได้นะครับเนี่ย แล้วก็เอาก้นมันกด กดไม่ต้องแน่นนะครับ อันนี้น่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับนี่นะครับนี่ตัวผงกาแฟก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้นายนางแบบใส่นะครับข้างในเนี่ยมันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าล็อกอยู่นะครับใส่ไม่ยากนะใส่มันจะเอียงไปทางซ้ายก่อนพอมันเข้าไปถึงจุดของมันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็บิดไปทางคำว่าล็อกนะครับ แต่ต้องบิดแรงๆหน่อยนะครับนี่ต้องจับเครื่องไว้ด้วย ปึ๊บ มันจะตรงกับคำว่าล็อกเลยแบบนี้นะ เฉียงนิดเดียวไม่ได้นะหลุดนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ผมทำเนี่ยหลุดเลยกาแฟเนี่ยนะครับมันก็จะมีทางออกนะครับสองทางก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะผมใช้ไซส์ประมาณนี้หนึ่งช็อตนะสองช็อตมันก็จะปิ่มๆนะครับนะ
ก็ต้องใช้แก้วสองใบ
ก็ใส่เข้าไปนะให้พอดีตัวเมนูนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนหนึ่งช็อตตัวที่สองเนี่ยเหมือนกับเป็นสองช็อตแล้วก็ตัวที่สามที่เป็นรูปมือเนี่ยก็คือแล้วแต่เราเลยนะจะให้มันเปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือตัวนี้คือตีฟองนมนะครับเดี๋ยวพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะนับเวลาครับประมาณสิบห้าวิส่วนอันที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าวินะเดี๋ยวเรามาดูประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวินะครับตอนนี้ผมเปิดเดี๋ยวผมจะลองเปิดที่หนึ่งช็อตเพราะเราใส่ถ้วยเอ่อใส่กาแฟขนาดหนึ่งช็อตเข้าไปนะครับ นะสิบห้าวินาทีแล้วมันก็จะตัดนะครับอ่ะเอามาดูหน่อยสิไอ้กาแฟที่มันเหลือๆมันจะหยดหยดปล่อยมันไปเพราะมันจะหยดลงล่างนี่อยู่แล้วนะครับนี่นี่คือกาแฟที่ได้นะครับหนึ่งช็อตนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ข้างบนก็จะเป็นฟองๆหน่อย เห็นไหมแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำนี้ อันนี้ก็แล้วแต่กาแฟนะฟองมากฟองน้อยนี่ขึ้นอยู่กับกาแฟนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว ตัวเครื่องสักเท่าไหร่นะครับ นะนี่คือหนึ่งช็อตนะครับก็ถ้าเกิดจะกินอย่างนี้ก็ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยก็กินได้เลยนะครับเป็นเอสเปรสโซ่อ่ะโอเคผมลืมไปครั้งแรกที่คุณซื้อมาแล้วคุณจะเริ่มใช้เนี่ยผมแนะนำให้คุณใส่พวกนี้นะใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่กาแฟหรอกนะครับแล้วก็กดน้ำนะครับหนึ่งช็อตสองช็อตอะไรเงี้ยให้น้ำมันไหลหรือจะกดรูปมือก็ได้ ก็คือให้มันไหลตามที่เราต้องการเหมือนกับเป็นการล้างข้างในให้มันสะอาดใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับรวมถึงตีฟองนมนี่ก็เหมือนกันเปิดตีเปล่าๆก่อนนะอย่าเพิ่งเอานมมาลองอะไรเงี้ยทำความสะอาดข้างในก่อนนะแต่เนี่ยคือผมทำไว้นานแล้วก็เลยไม่ได้อธิบายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาออกอ่ะวิธีเอาออกก็วิธีเอาออกก็แค่บิดนะบิดกลับไปทางเดิมนะครับจับเครื่องไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันต้องใช้แรงปึ๊บนี่ ก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปเคาะทิ้งได้เลยนะวิธีเคาะทิ้งก็มันจะมีตัวนี้ตัวฝาเนี่ยตัวด้ามเนี่ยมันจะมีตัวนี้ เอาไว้ล็อกล็อกฝานี้ นะครับเผื่อเวลาเราเคาะแล้วฝามันหลุดไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะชงสองช็อตกันนะครับ อ่านี่สองช็อตครับ แก้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวแก้วที่มันใหญ่ขึ้นแต่จริงๆอ่ะคุณสามารถชงสองช็อต แล้วก็ให้ได้กาแฟสองแก้วได้นะครับก็คือใส่กาแฟเข้าไปแบบนี้นะให้มันออกข้างละแก้วนะครับแบบนี้ก็ได้นะก็คือได้สองแก้วภายในการชงครั้งเดียวนะแต่ถ้าคุณกินกาแฟเยอะอ้าวชัดซัดสองช็อตก็ใช้แก้วใหญ่อย่างนี้ไปเลยนะครับ สองช็อตดูซิกี่วินะครับ ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวินะครับ นี่นะครับเปรียบเทียบปริมาณนะครับ นะนี่คือแบบสองช็อตนี่คือแบบช็อตเดียวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะตีฟองแล้วก็ใส่เข้าไปในแก้วนี้ two shot นี่นะครับผมก็อาจจะใส่นมนิดหน่อยนะผมใส่นมไม่เยอะผมใช้นมนมสดนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็เอาประมาณนะประมาณประมาณ นะแค่นี้ตอนเราใช้ตีฟองเนี่ยนะครับไอ้น้องไอ้น้ำมันจะเพิ่มปริมาณของนมเข้าไปอีกนะครับตอนที่เราจะตีฟองนมเนี่ยนะครับต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับกดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังใช้ไม่ได้ทันทีนะครับคือเหมือนมันก็ต้อง warm ทางนี้ก่อนนะครับมันหยุดกระพริบนะครับแล้วเราก็สามารถตีฟองต่อได้ ตีฟองนมนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเทคนิคจริงๆมันคือยังไงนะแต่คือที่ผมทำก็คือประมาณนี้นะครับเนี่ยเราจะบิดตรงไอ้ด้านขวานะค่อยๆบิดมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ฟองฟอดเลยครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ อันนี้คือผมใส่นมข้นอะไรเรียบร้อยนะผสมไปเรียบร้อยนะอันนี้แล้วแต่สูตรนะสูตรใครสูตรมันนะครับ นี่แล้วก็ฟองมาตักใส่นะครับ หรือใครจะมีสูตรแบบว่าใส่ทั้งนมทั้งฟองอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะแล้วแต่คนเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับ ดูดีทีเดียวเชียว เนี่ยดูเป็นกาแฟผู้ดงผู้ดีขึ้นมาเชียวนะดูฉากหลังเอาซะก่อน <laughs> สกปรกมาก นะครับนี่ประมาณนี้ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยนะเรื่องของกาแฟก่อนกาแฟตัวนี้ผมใช้เป็นของโรงคั่วกาแฟปางขอนนะครับตัวนี้ผมเจอใน Facebook นะซื้อใน Facebook มาแล้วถ้าไม่ผิดพลาดเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ให้แต่ถ้าคุณไม่เจอลิงก์คุณก็ลอง search คำนี้โรงคั่วกาแฟปางขอนนะครับมีหลายแบบเลยหลายสูตรหลายอะไรเลยเต็มไปหมดเลยนะครับลองเข้าไปดูได้ นะอร่อยดีเนี่ยผมใช้เป็นแบบเข้มมันมีผมซื้อมาสองถุงนะเป็นนี่ผมตั้งชื่อไว้นี่เข้ม กับเข้มเข้มนะฮะ ก็คือตัวนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ไม่รู้ในในซองมันใช้ชื่อว่าอะไรนะคุณลองไปหาดูแล้วกันส่วนตัวเครื่องแล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ลองเข้าไปดูได้นะครับลดแล้วเนี่ยเผลอๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับลองเข้าไปดูก็ถือว่าราคาถูกแหละนะครับราคาถูกเลยด้วยความที่หน้าตามันสวยนะครับเนี่ยหน้าตามันสวยนะครับแล้วก็สีสันเป็นแบบแนวแบบโครเมียมนะเป็นแบบแนวแบบเหล็กๆเมทัลลิกแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดกับตัวเครื่องที่เป็นสีดำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะคือมันอยู่ตรงไหนของบ้านก็ได้มันดูสวยหมดเลยนะครับมันทำให้บ้านดูดีขึ้นด้วยนะครับขนาดบ้านผมเนี่ยบ้านๆธรรมดานะเอาตัวนี้ไปวางนี่ดูตรงโซนนั้นนี่คือดูแบบว่าคอกาแฟสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่ไม่โตการใช้งานก็ง่ายนะครับก็ใช้ระบบสัมผัสทั้งหมดแล้วก็สามารถตีฟองนมได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะครบๆเลยนะโดยในขนาดที่เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับจากที่บ้านผมเนี่ยนะทุกคนเนี่ยจะกินกาแฟคนละแบบนะบางคนกินทีนวันบางคนชงเองบางคนอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ทุกคนหันมาใช้เครื่องนี้กันหมดเลยนะว่าทุกคนในบ้านเนี่ยกินกาแฟหมดเลยตอนนี้เช้าๆมานี่จะเห็นละนะน้องสาวนะนั่งชงกาแฟตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันชงง่ายนะครับแล้วก็มันคือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบกาแฟคุณจะรู้เลยว่าการมีเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันเหมือนกับเรามีของเล่นอ่ะเราอยากจะเล่นมันทุกวัน เพ <laughs> ราะเรากินทุกวันไม่หรอครับเรากินกาแฟทุกวันเนี่ยนะครับ เช้าๆมาจะได้โอ้โหจะได้ใช้งานมาแล้วนะรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ใช้เครื่องชงกาแฟนะครับก็ผมเห็นได้จากตัวน้องสาวแล้วก็ตัวแฟนผมนะเอาไหมเอากาแฟไหมอะไรเงี้ยนะทั้งตั้งแต่ก่อนบอกโอ้ยชงกาแฟให้หน่อยนี่อิดออดนะเดี๋ยวนี้นี่คือเนี่ยชอบกันจังพอมันมีเครื่องชงกาแฟแล้วมันสนุกโอเคก็จบไปประมาณนี้นะครับค่อนข้างทำให้ที่บ้านผมเนี่ยมีอะไรเล่นนะค่อนข้างจะมีความสุขในการใช้งานนะครับอย่างที่เห็นตัวนี้ผมไม่ได้แกะกล่องให้ดูเพราะว่าผมอยากลองใช้จริงก่อนใช้แล้วโอเคผมก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับก็ตามนี้ใครที่อยากได้ก็ลองดูลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยวันนี้นี่ยังไม่หมดเลย <laughs> ไปแล้วครับ